สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถจอนเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นรถไถจอนเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ปี ห้าเจ็ด นะครับผม เอกสารนะครับใบอินวอยนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ เป็นเอกสารใบอินวอยสามารถเอาไปทำเป็นเล่มได้นะครับผม รถคันนี้ก็มีอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานห้านะครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ส่งฟรีแถวภาคอีสานนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับผม รถสวยๆพร้อมใช้งานซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ